สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พิงจ๋า พิงไม่พอใจอะไรลูก น้องพิงงอนค่ะเพื่อนๆ น้องพิงขัดพาข้าวค่ะ ดูพัดลมเนี่ยไม่ใช่นะคะนั่นน่ะ ต้องตรงเขาเลยนะคะเพื่อนๆ ดูผมนั่นน่ะ ขัดพาข้าวเหรอลูก มาหันหน้ามาหน่อยลูก พ่อด่าเอาจ้าเพื่อนๆ พ่อเพื่อนให้เอาเพื่อนขัดผ้าขาวเห็นไหมคะเพื่อนๆ เหมือนคนเลย มาพิงจ๋า มาคนดีของแม่ โอ้คนดีของแม่ รักจ้าหลับตาปิ๊งปิ๊งให้จ๋าดูหน่อยลูก โอ้อีหลาขัดผ้าขาวพ่อด้าเอาจ้าเพื่อนๆ วิ่งใส่มอเตอร์ไซค์เพิ่นหน้าถนนจ้า ถือพ่อด่าก็เลยมาขัดผ้าขาวจ้าเพื่อนๆ ไม่กินข้าวเลย โอ้คนดีของแม่รักนะ จุ๊บจุ๊บ อ่ะหันหน้ามาสิ ยิ้มหน่อยเลิกหลับตาปิ๊งปิ๊งสิหลับตาปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งอ่ะน้องมาอยากลงมาหากล้องเพื่อนๆ เห็นไหม <laughs> อ่ะลงมาอยากลงมาน่ะ เออ พ่อให้เอาเพื่อนๆจ้า จ้าขัดผ้าเข่าไม่กินเลยนะเพื่อนๆ เขาจะไม่กินเลยนะ ไปไล่ <laughs> ไปไล่ซิ่งมอเตอร์ไซค์เขาจ้าเพื่อนๆ เอ้ยอีหลากะเจงเพื่อนอีหลาโซ่นะ แม่ไปทิ้งขยะลูกวิ่งตามจากเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ แม่ก็เอาหิ้วขยะไปทิ้งเปิดประตูไว้มอเตอร์ไซค์ก็มาจ้ะน้องพิงก็วิ่งซ่าใส่มอเตอร์ไซค์ เออพ่อเขาบ่นให้ณเดชน์ครับ ลูกจะไม่กินข้าวเลยเหรอครับ ลูกจะกินแต่ไก่ใช่ไหมลูก โอ้ยอีหลาอยากเข้ากล้องสมลูก เอ้ยอีหลาแม่อยากเข้ากล้อง ใช่อีหลาพร้อมน่ะอีหลาค้นผอมของแม่ ไหนดูชิ น้องมา เอ้ยนี่กับพัดลุ่ม หัวปิวแวงแวงอยู่เนี่ยค่ะเพื่อนๆ <laughs> จ้ารู้ละรู้ละเอ้ยได้ยินเสียงสวัสดีเพื่อนๆไม่ได้อ่ะลงไปที่เดินไหวไหม เอาขั้นดากเหรอลูกเอ้ยอีหลาขั้นดาก ลูกมาอีหลาแม่ขั้นดากโอ้ยเนาะ ซ่าผู้หนังงอนอยู่นั่นน่ะเพื่อนๆ <laughs> ไล่ชาวบ้านเขาซิ่งไงกะจะโชว์แม่นั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋า เออ กะจะโชว์แม่ค่ะเพื่อนๆ ไงแม่เอาขยะไปทิ้งตะกี้เนี่ย ลูกก็โชว์แม่ค่ะเพื่อนๆจ๋าลูกกะจะเดี๋ยว จะไล่มอเตอร์ไซค์ให้แม่ดูนะคะเพื่อนๆ เออ แม่มาบอกพ่อด่าเอาจ้าเพื่อนๆจ๋า แม่นี่ละบอกพ่อน่ะ นี่ไง เมื่อกี้หวานเดินมาทิ้งขยะจ้ะเห็นไหมถังขยะเขาก็วิ่งตาม มอเตอร์ไซค์ก็มาปุ๊บ มอเตอร์ไซค์มาปุ๊บ เขาก็วิ่งไล่มอเตอร์ไซค์จ้ะเพื่อนๆ เย็นสบายนะคะเพื่อนๆวันนี้ ไม่ร้อนจ้ะ น่ะมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว เห็นไหมเห็นหน้าไหมหน้าณเดชน์ ณเดชน์ครับลูก ไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับ ไล่คนไม่ดีน่ะเสียงน้องพิงอ่ะ ไล่คนไม่ดีแม่เห็นปิงนะลูกแม่เห็นปิงปิงกะจะมาไล่ชาวบ้านเขาจ้ะ เอ้ยกระเทยแม่นี่ก็ได้เนาะ ไม่เอานะ เอาอีหลายังมาหายซ่าเลยลูก เอ้ยยังไม่หายซ่าเลย อีหลายังไม่หายซ่าเลยลูก ไปกินข้าวนะลูกนะ นะลูกนะคนดีไปกินข้าวนะ น้องพิงจ๋า น้องพิงโดนพ่อดุยังไงเลยจ้ะเพื่อนๆ น้องพิงโดนพ่อดุจ้ะ อาหารยังเหมือนเดิมเลยจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาทักทายพูดคุยจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เอาน้องพิงมาอ้างค่ะน้องพิงขัดพาข้าวจ้ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีนะคะเพื่อนๆ